แล้วใครวะนะตกปลาโอ้ย พ่อหนุ่มคนนี้โอ้โห อย่างลุงเลย <laughs> ติดซีรีส์จัดเลยนะ <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมามีคนมาตบอึง อ้าวละครับเฮ้ย อัญมณีสีเขียวแบบนี้มีเกมเดียวแน่นอนนะครับ <laughs> อยากเล่นมานานแล้วด้วยไง มาจัดกันสักหน่อยละกันนะครับ อย่างนี้ปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับใส่มอดภาษาไทยเข้าไปนะครับจะได้เล่นง่ายขึ้นนะโอ้ย กราบสวัสดีมิตรแฟนเกมทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The Sims สี่ นะครับผมวู้ฮู้ โอ้โหเพลงนี้แบบ <laughs> รื่นเริงจัดอ่ะ ต้องมาจัดสักครั้งในชีวิตนะครับสำหรับเกมที่จำลองชีวิตของตัวเราเองได้ด้วยนะครับ <laughs> ที่ตัดสินใจมาเล่นนะครับเพราะว่ามีข่าวเกี่ยวกับ The Sims ห้า ออกมานะเพราะว่าเหมือนกับจะมีออนไลน์ด้วยนะครับเล่นกับเพื่อนได้เลยนะเออแบบ The Sims นี่แหละแต่แบบออนไลน์ไปเลยนะครับน่าสนใจมากก็เลยต้องมาจัด The Sims สี่ ก่อนนะครับเรียนรู้ระบบเกมนิดหนึ่งนะครับผมถ้าอย่างนั้นกดลุยกันเลยดีกว่านะครับเอ้ยเริ่มเกมใหม่ปะ ปรับแต่งดีครับปรับแต่งด้วยตัวเองเออโอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> ผมเป็นผู้หญิงไหม <laughs> ไม่เอาไม่เอาต้องผู้ชาย <laughs> เป็นผู้หญิงไปแล้วนะครับ เปลี่ยนเพศเราต้องเปลี่ยนเพศอ่าเออเปลี่ยนเพศเป็นผู้ชาย <laughs> โหก็มีอะไรให้ปรับแต่งเยอะแยะเลยนะครับโอ้นี่เป็น <laughs> เป็นวัย
Lima Bifne.
เราเราจะเล่นตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยไหม <laughs> เออรีวิววัยรุ่นนะครับเออ เป็นวัยรุ่นนะแล้วก็มี นี่แล้วก็มีโตขึ้นมา โอ้โหสุดยอดสุดยอด โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแต่งให้เรียบร้อยก่อนนะ <laughs> ไปดูตอนปรับแต่งเสร็จกันเลยไป นี่เสร็จสักทีเลยครับ <laughs> นี่และนี่ก็คือตัวละครที่แต่งไป โอ้โหเป็นชั่วโมงเลยครับ <laughs> มาทีนี้มาดูกันหน่อยว่าผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับนี้ทรงผมนี่อย่างเฟี้ยวนะ สีแบบออกทองทองนิดนึงนะเด็กนอกเด็กนอกนะครับเอ้าอ่าแล้วก็ดวงตานะเฉียบแหลม นี่สันจมูกนิดหน่อยนะครับเก็บคางนิดๆโอ้โหเด็กนอกจริงๆนี่ครับ <laughs> ส่วนการแต่งตัวนี้ก็ออกแนวนักศึกษานะครับ เออเดี๋ยว เรียบง่ายเรียบง่ายนะครับ ประมาณนี้นะ <laughs> เออ มีไฟที่ปากด้วยนี่หว่าใช่ปะ นิดหนึ่งนะครับอ๋อแล้วก็เดี๋ยวผมขอปรับแต่งตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ อ่า ตรงช่วงวัยเนี่ยผมเลือกเป็นวัยรุ่นไปนะ เออ เราจะเริ่มจากการไปเรียนเลยนะครับ แล้วก็โตไปเป็นวัยทำงาน เออ เอาวัยวัยหนุ่มสาวก่อน แล้วก็วัยทำงาน แล้วก็วัยชรานะครับผม ตรงนี้เป็นท่าเดินใช่ปะ ท่าเดิน <laughs> โอ้โห เกเกินเลยอย่างงี้ นี่ท่านี้ดีขึ้นดีขึ้น โอ้ไม่เอาไม่เอา นี่เฮ้ยนักเลง นักเลงนิดนึง เออ แล้วก็อันนี้เป็นเสียงปะอ่า เป็นเสียงนะครับ นุ่มนวล
Manzonaya Vuya.
โอ้โห
Volcano Weibo.
เฮ้ย ชอบเสียงนี้นะครับ เอาเสียงตรงนี้แหละ พอดีละนะครับ อ่า ทีนี้มาดูในส่วนของ skill นะครับ อยู่ตรงนี้แน่นอนนี่ เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้ตัวละครเราเนี่ยมี skill โดดเด่นไปในทางไหนนะครับ นี่เราไปทางไหนดี เอาเป็นทางที่ <laughs> ผมไม่มีก็แล้วกันนะครับ <laughs> ความฉลาดนั่นเองนะ เออ เดี๋ยวนะฮะ มีอะไรบ้างเนี่ย ทุกศาสตร์เลยเหรอ โอ้เก่งเกินนะครับ วันนี้ด้านคอมนะครับ อ่า แล้วก็ โอ้ สุดเนิร์ดเลยเหรอตัวเราไม่เนิร์ดขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นทุกศาสตร์ก็แล้วกัน เฮ้ย ฉลาดเกินนะครับ <laughs> ทีนี้ อ่า ตรงนี้เป็นอ๋อประเภทนะครับ อ่ะ เราจะไปในด้านไหนดี ดนตรีนะ เออ ลองดูดนตรีนิดนึงนะครับ อ๋อ อ๋อ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ เออว่ะ ดีดีดีอ่า เราก็ชอบดนตรีทุกด้านไปเลยดีกว่านะครับ <laughs> รักในเสียงเพลงเป็นไง แล้วก็อ๋อสีสันนะครับ เราไม่ชอบสีอะไร ผมชอบสีดำนะ สีดำ สีแดง สีฟ้า สีเขียวนะครับ อ่า ที่เหลือนี่ก็ไม่เลือกแล้วกันนะ
Mithano.
ทีนี้ อ่า ก่อกวนนะ ก่อกวนไม่ชอบนะครับ ชงเครื่องดื่ม เอ้ย ชงเหล้านี่ชอบเลยนะครับ ตกปลาก็ชอบนะ เขียนโปรแกรม โอ้ ฉลาดนี่ต้องเขียน ง่ายแน่นอนนะครับ
Shilo.
ปรุงอาหาร ปรุงอาหารนี่ก็เอาไปด้วยดีกว่า <laughs> ทำสวน ทำสวนนี้เฉยๆนะครับ อ่ะ กีตาร์นี่เอาเลย เล่นตลก โอ้โห ชอบเลย เล่นเกม โอ้ย นี่ไม่ต้องพูดเลยนี่ <laughs> ไวโอลินเฉยๆนะครับ ออกกำลังกายด้วยปะ งานช่างก็เฉยๆนะครับ เขียนเฉยๆ จิตรกรรมก็เฉยๆนะครับ วิทยาการจรวด อันนี้เอาเลยนะครับ แล้วก็เปียโนเฉยๆนะ ทีนี้ อ่า อุปนิสัยนี่ครับ เราเป็นคนยังไง อ่า เป็นคนขี้เล่นละกัน เอ
Dashibi Scarba, Bajang.
อ <laughs> เฮฮาดีนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับ อีก skill หนึ่งก็ โรแมนติกไหมโรแมนติกสักหน่อยแล้วกันนะครับ
Lefta Parsicon.
นี่ <laughs> อ๋อนี่มันอ๋อมันเลือกได้อีกดีกว่าอ๋อโอเคอ่ะที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ นี่เลือกครบถ้วนทีนี้ตั้งชื่อปะโอเค ตั้งชื่อชื่ออะไรดี อยากก็แต่งตัวก็คิดชื่อนี่เลยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาชื่ออะไรดีเนี่ยเข้ากับหน้าเราเนี่ย หน้าเรานี่ก็เด็กนอกนะ เด็กนอกนอกนอกคอก <laughs> ทอมไหมทอมเอ่อทอมทอมทอมต้มต้ม ต้มเอ่อต้ม ต้มอะไรดีต้ม ต้มอึ่ง <laughs> มิสเตอร์ต้มอึ่งเออชื่อนี้แหละเหมาะเลย <laughs> กดเล่นยังไง พร้อมละเราพร้อมละเออต้มอึ่ง นี่อึ่ง <laughs> ถ้าโพสอย่างเท่กดถูกต้องนี้ มาเร็วพ่ออึ่งของเรา <laughs> โอเคเลือกเมืองอยู่อาศัยนะครับ อ่าอันนี้วิลโล่นะครับอันนี้นิวคลีส อ่าผมชอบแบบมีน้ำหน่อยนะ ขอดูแบบที่ริมน้ำหน่อยอ๋อให้เลือกพื้นที่นะครับสำหรับย้ายเข้าอยู่นะตรงนี้ ห้าพันห้าร้อย โอ้แพงจัง ตรงนี้ สองพันห้าร้อย นะครับตรงนี้ สองพัน โอเคถูกสุดเลยริมน้ำด้วยจัดเลย ที่ตรงนี้แหละเออ กดนี่ปะดำเนินการต่อ เออ มาแล้วล่ะครับผม โอเคตอนนี้เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูโอ้โห ต้มอึ่งของเรานะครับยืนอยู่หน้าพื้นที่นะครับที่เราได้เพิ่งซื้อไปเลยนะ โอ้นี่ไงน้ำข้างหลังตรงนี้นะครับแล้วก็อ่านี่ไงเราเรียนอยู่มัธยมปลายนะครับเกรด C ด้วยนะต้องเข้าเรียนให้ตรงเวลาด้วยนะครับเกรดเราจะได้ดีๆนะ <laughs> ที่บ้านใครเอ่ยนะมีเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับไม่เหงาแล้วโอเค แล้วใครวะนะ ตกปลาโอ้ย พ่อหนุ่มคนนี้โอ้โห อย่างลุงเลย <laughs> อ่าทีนี้ อันนี้อะไรอ่ะ การหาเงินทองนะครับหาการหางาน หาการหางาน โอเค อันนี้พับไปก่อนนะครับ อ่า อ๋อ นี่ไงเดิน อ่า ขยับได้ โอเค ขอทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ อ๋อ ที่เหลือก็เป็น option ทั่วไปเลยนะครับ เราสามารถตรวจสอบอะไรได้เยอะแยะเลยนะ เออ นี่มีโทรศัพท์ให้เล่นด้วยนะครับ อันนี้หยุด อ๋อ หยุดเวลา โอเค มีกรงมีกรออะไรให้ครบครันเลยนะครับ อ่ะ ก่อนจะไปเริ่มสร้างบ้านให้กับปอทมอึ่งนี่ครับ <laughs> ผมมีกิจกรรมมาให้คุณผู้ชมเล่นกันด้วยนะครับผม สิ่งที่ผมจะทำต่อจากนี้นะครับ นั่นก็คือ option option หนึ่งนะครับสำหรับเกม The Sims นะ เราสามารถใส่โค้ดนะครับคำสั่งต่างๆนะ ที่ตัวเกมมีให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่ต้องการนะครับ <laughs> ผมเนี่ยจะมีเพิ่มเข้าไปหนึ่งสูตรนะครับ นั่นก็คือการเพิ่มเงินนั่นเองนะ อย่างตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับ อยากจะเพิ่มขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมให้คุณผู้ชมด้วยนะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดหนึ่งนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะกด อ่า Control Alternate อ่า Control Shift C นะครับ นี่มันก็จะมีหลอดนะครับ แถบบาร์ตรงนี้ขึ้นมาให้เรากรอกคำสั่งลงไปนะครับ คำสั่งแรกนะครับที่ผมจะกรอกนั่นก็คือ อ่า เป็นคำสั่ง testing chest true นะครับ นี่ เมื่อเราพิมพ์คำสั่งนี้ไปก็กด enter ไปหนึ่งทีครับ อ่า จะเป็นการเปิดสูตรนะครับ เราก็พิมพ์คำสั่งอื่นๆต่อไปได้เลยนะครับผม ทีนี้แหละเราจะมาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะครับ อ่ะ เงินที่ผมจะเพิ่มในวันนี้นะครับ ผมจะยึดตามผู้ติดตามผมในปัจจุบันนี้นะ ปัจจุบันนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ตรงนี้เลยครับ ผมจะเพิ่มตังเข้าไปด้วยนะครับ แม้มันจะน้อยนะครับ แต่เราก็เอาไปก่อน คำสั่งต่อไปนะครับ นั่นก็คือคำสั่ง money นั่นเองนะ อ่า เมื่อเราพิมพ์คำสั่ง money ไปปุ๊บก็เว้นวรรคหนึ่งทีครับ ทีนี้ตามด้วยจำนวนเงินที่เราต้องการจะมีนะครับ เมื่อเราเอา หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับ มาบวกกับ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย มัน มันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะปัดเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ก็แล้วกันนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กับอีก สองร้อย นะ อย่างนี้ แล้วก็กด enter ปั๊บ อือหือ ก็จะเป็นจำนวนเงินที่เราพิมพ์ลงไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ทีนี้แหละกิจกรรมที่ผมจะให้คุณผู้ชมร่วมก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยอยากจะบริจาคให้กับ <laughs> ยาจกคนนี้นะครับ ก็พิมพ์จำนวนเงินนะครับ แล้วก็ตามด้วยเหตุผลที่คุณผู้ชม <laughs> โอนเงินให้ผมในครั้งนี้นะครับ <laughs> อย่างเช่นโอนเงินให้สิบบาทนะครับ เอาไปปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ เอาไปเป็นค่าผงชูรสอะไรก็ตามเลยอ่ะพิมพ์ <laughs> คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปก็อาจจะมียอดโอนเข้ามาในกระเป๋าตังค์ผมอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเค เมื่อเราเพิ่มตังค์เรียบร้อยแล้วก็ไปสร้างบ้านกันเลย เออ สนุกละนะครับ อ่า ทีนี้กดสร้างนะครับ กดสร้างด้านบนนี้ อ่า นี่ไงโหมดสร้าง โอเค ปั๊บ เริ่มละ เราเริ่มกันละนะครับ โอเค ตัวเกมก็มีเป็นห้องสำเร็จรูปมาให้เลยนะครับ โอ้ ก็ตีราคาออกมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ รวมเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยเลยนะ แต่ละห้องเนี่ยใครขี้เกียจสร้างก็มาเลือกสรรได้เลยนะครับ โอเค แต่ผมจะสร้างเองนะ อันนี้หรือเปล่า อ่า นี่ไง โอเค เราจะตีพื้นที่กันเองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างแบบมินิมอลก่อนเลยนะ แบบมินิมอลเล็กๆก่อนนะครับ นี่ พอเราปูเสร็จสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ กลางเลยปะ ตรงกลางเลยปะ อ๋อ มันเยื้องซ้ายนิดนึงไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้เราก็อาจจะเป็นห้องนงห้องน้ำไปนะครับ อ่า มินิมอลนะครับ บ้านมินิมอล <laughs> เอ่อ อีกนิด อีกนิด อ่า อีกบล็อกหนึ่ง ห้องน้ำนี่ต้องใหญ่นิดนึงนะครับ เออ ประมาณนี้ เมื่อเราได้โครงสร้างบ้านหลักมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูเปลี่ยนมุมได้ไหม มุมมอง อ่า นี่ไง นี่ ถ้าคนอื่นมองมาก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> เออ เหมือนบ้านหมูดีนะครับ เออ โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ บ้านเรา <laughs> อ่า อันดับแรกใส่ประตูก่อนเลย เออ ตัวประตูเนี่ย ถ้าเราเลือกเราก็สามารถเลือกเป็นสีมาได้ด้วยนะครับ อ่า นี่แหละนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ประตูหน้านะครับ ส่วนประตูหลังเนี่ย นี่ประตูห้องน้ำโอเคเลย ประตูห้องน้ำ ประตูห้องน้ำนี่ก็ เปิดไปตรงนี้ โอเค แล้วก็ประตูหลังนะครับ อ่า ประตูหลังให้มันเยื้องๆนิดนึงนะครับ เยื้องๆกับ ประตูหน้าหน่อยนะครับ อย่าให้ตรงกันเกิน <laughs> ความเชื่อโบราณ <laughs> ความเชื่อโบราณนี้ ทีนี้เหลืออะไร หน้าต่าง โอเค หน้าต่างนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกสรรกันนิดนึงนะ หน้าต่างห้องน้ำตรงนี้ เออ นี่เราตีเพิ่มขึ้นมา ตรงนี้เป็นห้องนอน ปึ๊บ หน้าต่างก็จะอยู่ตรงนี้ ลงมา เออ อย่างนี้ ทีนี้ด้านนอกนะครับ ด้านนอก แต่กระจกเยอะไปนี่ผมว่าก็ไม่ดีเหมือนกัน <laughs> เออเดี๋ยวแบบมีคนมาแอบมองเลยครับ ก็ตรงนี้ เออประมาณนี้นะครับสำหรับกระจกนะ ทีนี้ ผมกะว่าจะตีในส่วนของตรงนี้นะครับ เออแล้วก็ปั๊บนี้เป็นห้องนอนของเรา <laughs> โอ้โหโคตรเล็ก <laughs> โคตรเล็กเลย ไม่เป็นไรนะครับ เราต้องประหยัดกันก่อนนะ เออ เศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ประตูห้องนอนปั๊บ อื้อหือ สวยงาม เริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห ห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนอีก <laughs> หรือว่าผมยุบ เอ่อ ห้องน้ำลงอีกนิดเดียววะ อ่า นี่นี่นี่ แล้วก็ยืดอย่างนี้ป่ะ นี่ สวย ทีนี้ขยับหน้าต่างนะครับ ตรงกลางเลย ปั๊บ อืม สวย ทีนี้ อ่า นี่ไง มีเลือกแบบแต่ละโซนได้นะครับ โซนห้องอะไร อ่า เริ่มจัดจากห้องนอนก่อนนะครับ โอ้โห เตียงคู่ <laughs> เตียงคู่เต็มห้องเลย ต้องเตียงเดียวก่อนเลย <laughs> เออ นี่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  โอ้ย เตียงนี้เท่นะครับ อ่า เลือกสีนิดนึงนี้เลย โอเค อ่ะ หมุนได้นะครับ คลิกขวา ปั๊บ อื้อหือ ได้เตียงแล้ว กระจกนี้ในห้องน้ำควรจะมีด้วยนี่ว่า โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาจัดสรรนะครับ เอาที่หลักๆก่อนแล้วกันนะครับ ไม่งั้นหมดตัวแน่ <laughs> แต่งอย่างนี้ <laughs> แต่งยับยับเลย อ่า นี่นี่นี่ตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้านี่ก็ ต้องมีเลย ปั๊บ อื้อหือ ทีนี้กระจก ปั๊บ อืม สวย ทีนี้เดี๋ยวตรงนี้เป็นพื้นที่เดินแล้วกันนะครับ ทีวี ดูหน่อยสีแพงเปล่า โอ้โห โอ้โห สองพัน โอ้โห ถ้าซื้ออันนี้ซื้ออันนี้เลยดีกว่า <laughs> ซื้ออันนี้เลยดีกว่านะครับ เออ โอ้ยมีโต๊ะ อ่า ลองดูดิ ใหญ่ปะวะ อ่ะ วางลงไป เดินได้ปะวะเนี่ย <laughs> มันจะเดินได้ไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราขายก่อน ลองอันนี้ดูดิ ปั๊บ อืม สวย เดี๋ยวเราเหล่มองเอา ใช่ไหม <laughs> ทีวี เออ นี่แหละ ให้มันเต็มจอ เออ เอา <laughs> เหลือหมื่นหนึ่งแล้ว <laughs> เออ อ่ะ มีทีวีดูละ เรียบร้อย ห้องนอน ถือว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับ ครบครัน มีที่นอน มีทีวี มีตู้เสื้อผ้านะครับ แต่งตัวไปโรงเรียนได้นะ ทีนี้มาจัดการเรื่องห้องน้ำกันนิดนึงนะครับ ด้านนอกเนี่ยผมจะให้เป็นห้องส้วมแล้วกันนะครับ ส่วนด้านในเนี่ย หรือว่าด้านในเป็นห้องส้วมดีวะ ถ้าเกิดว่าด้านในเป็นห้องส้วมเนี่ย มันจะหนวกหูนะครับ เวลาเรานอนปุ๊บ มีคนมาเข้าชักโครก เออ เดี๋ยวส้วมไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น จุดอาบน้ำนะครับ ไปลุยกันเลย นี่ตอนนี้ห้องน้ำเราถือว่า ครบหรือยัง ครบละมั้ง เหลืออะไรอีกนี่ครับ เหลือตอนนี้เหลือ อ่า ห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็ห้องครัว งั้นก็ต้องห้องครัวก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีครัวเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรกินนะครับ <laughs> ทำอะไรกินไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ที่นี่ก็ไม่มีป่าให้ไปล่าสัตว์ซะด้วยนะครับ อ่ะ ไปที่ห้องครัวกันก่อนเลยครับ นี่ให้เข้ากับธีมนิดนึงนะครับ สวย โอเค มาทีนี้เติมสีนะครับ สีอยู่ไหนวะ อ่า นี่ไง สีเพดาน สี กำแพงอ่ะ แจ่มแมวนะครับ เลือกสีกันได้เลยนะ อ่า ทาสีภายนอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ไปด้านในกันบ้างนะ ด้านในเนี่ยแต่ละห้องแต่ละโซนเนี่ยก็จะสีแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้ก็เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็แยก เป็นห้องห้องไปนะ แต่ก็อยากจะให้อยู่ธีมเดียวกันนะ เออ มันจะได้ เข้ากันสักนิดหนึ่งนะครับ เออเฮ้ย สวยงาม เอ่อ ทีนี้เหลืออะไร ไฟไง มันยังมืดๆอยู่เลย มีไฟหรือเปล่าวะ นี่ ต้องมีอยู่แล้วนะครับ เฮ้ย แจ่มแมว เสร็จเรียบร้อยนะครับ <laughs> โดยงบที่จำกัดนะครับ อาจจะทำได้เท่านี้ก่อนนะ ส่วนเงินที่เหลือนี้ อาจจะสำรองจ่ายนะครับ <laughs> นี่เดี๋ยวลงไปดูกันนิดนึงนะ เอ้ย มาแล้ว พับเก็บไปก่อน กดเล่นเลยครับผม ไปพาต้มอึ่งไปดูกันสักหน่อยนะครับ บ้านตัวเอง <laughs> เอาละ ตอนนี้ต้มอึ่งเข้ามาดูทีวีนะครับ <laughs> ดูซีรีส์ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่านี่เข้ามาก็ได้ใช้งานเลยนะครับ เตียงเติง โอ้ย รู้สึกมีเสน่ห์เลย ติดซีรีส์จัดเลยนะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมา มีคนมา ต้มอึ่ง โอ้โห มาคุยเลย อ่า แนะนำแนะนำตัวอย่างสุภาพเลย ปิดทีวีครับ โอ้สาวแว่นด้วย อ่า สวัสดีครับ ไอ้ ความสัมพันธ์เป็นบวกนะครับ คุยกันรู้เรื่องได้ไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาคุยไปก่อนนะครับ นี่โดยภาพรวมนะครับ ถือว่า ค่อนข้างวางสเกลได้ดีนะ ด้านหลังนี้เราอาจจะต่อเติมออกไปได้นะครับ แล้วก็ผมตั้งใจว่าจะล้อมรอบนี้เป็นรั้วนะครับ แล้วก็ขุดบ่อไว้รอบๆเลยนะ ผมจะเลี้ยงปลาด้วยนะครับ เอออ้าวเฮ้ย <laughs> เข้าบ้านเราแล้วดูทีวีด้วยกันแล้วนะครับเพิ่งเจอกันเมื่อกี้เองเนี่ย <laughs> เอาแล้ว ชอบเล่นเกมอ่าผมนี่เซียนเลย ก็จะพูดประมาณว่าเออผมผมชอบดนตรีนะคุณชอบเล่นเกมเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นี่ไปได้สวยเลยนะครับสำหรับวันนี้นะ โอ้โห <laughs> คลิปต่อไปก็ฝากทุกคนด้วยกันละกันนะครับสำหรับคนที่มีจิตใจจะบริจาคนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับจำนวนเงินที่ต้องการจะบริจาคนะครับแล้วก็เหตุผลที่บริจาคในยอดนั้นมานะ <laughs> ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขนี้ผมไม่อัดเงินเข้าไปแล้ว <laughs> โอเคโอเควันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผม RKLUX นะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยพี่ต้มอึ่งจะเป็นยังไงต่อก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมและพี่ต้มอึ่งก็ต้องลากันไปก่อนแล้วครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ Yeah.
Basically. Never.